สามก๊กตอนที่ 12 โจโฉเป็นมหาอุปราชลิฉุยกุยกีกลับมาร่วมมือกันออกทัพตามพระเจ้าเฮียนเต้ หวังฆ่าเสียให้ตายครั้นกระชั้นชิดพระเจ้าเฮียนเต้รับสั่งเรียกโจโฉมาช่วย โจโฉยกทัพ 30 หมื่นเข้ามาสกัดทัพลิฉุยกุยกีท่านเวลาฝ่ายโจโฉเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ มีความเห็นว่าเมืองลกเอียงมิอาจทำนุบำรุงได้เหมือนเดิมแล้ว จึงเชิญเสด็จไปตั้งเมืองฮูโตเป็นราชธานีใหม่ตั้งตนเป็นมหาอุปราช โจโฉภายหลังตั้งตนเป็นมหาอุปราชแล้วมีความเห็นว่าลิโป้กับเล่าปี่มีความกล้าแข็ง เกรงเป็นอันตรายต่อไปภายหน้าคิดกำจัดเสียซุนฮกที่ปรึกษาจึงคิดแผนการให้เสือสองตัวกัดกันเอง ส่งราชสาสน์ให้เล่าปี่ไปรบอ้วนสุดฝ่ายเล่าปี่ให้เตียวหุยอยู่รักษาเมือง แต่ด้วยเตียวหุยเป็นคนหยาบช้าทั้งติดสุราทำให้ลิโป้แว้งกัดชิงตีเอาเมืองชีจิ๋วไว้ได้ กลับให้เล่าปี่ไปอยู่เมืองเสี่ยวไพ่แทนเล่าปี่แซงมีน้ำใจไม่วู่วามจึงรับไว้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามได้ในตอนหน้าสุดท้ายนี้ช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ